สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวซ่อมตัวเกกันนะครับ เกตัวนี้มันจะมีหน้าปัดที่แบบลักษณะเป็นขึ้นฝ้านะครับ มันเสีย ตัวเกตัวนี้เป็นเกที่ไม่ผ่านน้ำนะครับ แล้วมันจะขึ้นฝ้าแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ สามพัน พี ไอ ได้โอเคเลย ตัวเกียร์น็อตจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเหล็กเกียร์น็อต เราต้องถอดตัวนี้ออก ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน เกลียวตัวนี้กับตัวนี้ใส่กันได้ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาแบบนี้สามารถทักแชทหาเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับคุณลูกค้าทักมาเลย โอเค
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ